ไปดูการโปรโมทผ้าจวนตานีในเวทีนานาชาตินะคะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ร่วมเวทีนานาชาติ ผู้หญิงสันติภาพความมั่นคงโปรโมทผ้าจวนตานีมอบแก่ประธานาธิบดีคสวเจ้าภาพค่ะ นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าจากการที่ได้รับเชิญจากนางวีโยซาออสมานี ซาดริสอู ประธานาธิบดีสาธารณรัฐคอโซว ในการเข้าร่วมประชุมเสวนาในหัวข้อ Women Peace and Security ระหว่างวันที่ 22-23 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ เมืองบริสตินา สาธารณรัฐคอโซว ซึ่งเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์และมุมมองเกี่ยวกับบทบาทผู้หญิงในการสร้างสันติภาพและความมั่นคง ในช่วงสถานการณ์ความขัดแย้งและสงคราม โดยมีผู้นำประเทศผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการ และตัวแทนภาคประชาสังคมเข้าร่วมงานจำนวนมาก ตนเองในฐานะกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาล ในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ร่วมยืนยันถึงความจำเป็น ที่ต้องมีผู้หญิงในกระบวนการสร้างความสันติภาพ รวมถึงได้เผยแพร่นโยบายของรัฐบาล เรื่องการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่สอดรับกับแนวทางคณะมนตรีความมั่นคง แห่งสหประชาชาติ ที่เน้นการมีส่วนร่วม และเสริมพลังแก่สตรี โดยกองทัพบกและสอบต.ผ่านโครงการพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิต รวมถึงการสร้างกลไกความร่วมมือกับภาคประชาสังคม เพื่อลดเหตุการณ์ความรุนแรง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาและสร้างสันติสุขอย่างยั่งยืน
ทั้งนี้ในช่วงงานเลี้ยงนะครับ ตนก็ได้มอบของที่ระลึกผ้าพันคอเป็นผ้าไหมลายจวนตานีของดีจังหวัดปัตตานี ฝีมือชาวบ้านอำเภอทรายขาว ให้แก่ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคอสวด้วย พร้อมอธิบายถึงลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์โบราณของพื้นที่ ซึ่งเคยสูญหายไปแล้วช่วงหนึ่งนะครับ ขณะนี้ได้รับการฟื้นฟูจากภาครัฐ ตามพระราชดำริของสมเด็จพระพันปีหลวง เมื่อปี 2542 ซึ่งปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านก็ได้ร่วมกันเป็นกลุ่มอาชีพ ผลิตเป็นสินค้าท้องถิ่นสร้างรายได้แก่ชุมชน โดยประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคอสว ก็ได้ชื่นชมความงดงามของผ้าไหมลายจวนตานีนะครับ อีกทั้งยังฝากความระลึกถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ที่ได้เคยให้การต้อนรับอย่างดีเมื่อครั้งมาเยือนประเทศไทย เพื่อเข้าร่วมสุดยอดผู้นำสตรีโลก เมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมาครับ